มาถามน้องดาวกันดูดีกว่าว่าน้องดาวคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ หาได้ครับลูกนี้ล็อกขึ้นมาล็อกขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาล็อกขึ้นมายิงยิงมาเลยโอ้โหจับตันไม่มีนะครับโอ้โหเป็นยังไงบางคนคิดว่าวันนี้สีเหลืองจะชนะกี่กี่ลูกครับหนึ่งลูกครับ
มาแล้วโอ้กางเกงในหลุดกางเกงในหลุดกางเกงในหลุดครับตอนนี้ครับ
อ่ะประจำที่เอาตัวเองประจำที่โอเคสามสองเริ่มได้เลยครับ อ่ะดูดีๆนะครับอ่ะ สี่ประตูต่อหนึ่งนะตอนนี้สีฟ้าขึ้นนำไปแล้วไปเบอร์สี่ประตู
โอ้ยลูกนี้เข้าที่โอ้ ย นี่คือกีฬา
โอเคนะตอนนี้มีสองคนอย่าเล่นคนเดียวนะ
โรบอทสกอร์นะครับตอนนี้ครับกีฬา robot นะครับ
ไปอ้อมไปเลยนะฮะอ้อมไปเลยนะครับ
นี่ครับ เราบังคับบังคับนะครับนี่บังคับนะฮะเนี่ยนะ
โอเค
เรากำลังบังคับโอ้โห
ดูดูนะฮะ
เลี้ยวมองเข้าไป
ตอนนี้ยังสกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป สี่ นะฮะ
โอ้ย
อ่าตอนนี้กั้นไว้แล้วนะครับโอเคอ่ะเข้ามุมกลางๆได้เลย
กองหลังนะครับต้องยิงไว้นะครับ
นะครับเริ่มได้เลยครับ จำไว้เลยเมื่อไรที่เข้ามุมเราจะตั้งกลางนะครับอ่าโอเค
โอ้ โอ้ยต้องมีสมุนด้วยนะ
ปุ๊บถอยหลังชนเข้าประตูถึงเวลาเดียว
ไปเป็นสีเหลืองกับสีเขียวนะครับเรามาถามน้องดาวกันดูดีกว่าว่าน้องดาวคิดว่าวันนี้จะชนะไหมครับ เมื่อวานเมื่อวานดาวได้แชมป์ไปแล้วใช่ไหม ได้แชมป์อะไรเมื่อวาน โอ้วิ่งผลัดไปแล้วนะครับวันนี้วันที่สองนะครับของการเล่นกีฬา วันนี้ก็คือน้องดาวก็เล่น เขาเรียกว่ากีฬา robot นะครับ บอสซีสนะครับน้องฟิตดาวนี่ก็จะอยู่สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ เขาจะเซียนเล่นเกมนะครับวันนี้เราก็มาดูกันว่าน้องดาวจะ ได้อาจะได้แชมป์หรือว่าจะชนะเข้ารอบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ
Okay.
รอให้คุณครูจัดตารางเสร็จก่อนนะครับโอเค
กลางเหมือนเดิมนะครับไว้ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับโอเคนะฮะอ่ะ บอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนฮะเล่นที่บอลนะครับไม่ชนกันนะไม่ชนกันนะครับอ่ะมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วหมุนได้หมุนตัวได้เลยนะครับไปแล้วเขายังเขายังยังยังอย่าอยู่หน้าประตูอย่าอยู่หน้าประตูครับตอนนี้อยู่หน้าประตูสีเขียวยิงไหมสีเขียวยิงไหม
เข้าไปเข้าเข้าไปเข้าเข้าไปเข้า ไอ้เข้าเข้าไปเข้า
สีเหลืองเข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ อ่าสีเหลืองเข้าไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
ที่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 ดาวนี่ที่นี่ที่
นะ อ่า อ่าโอเคมุมติดมุมอ่าออกได้นะฮะอ่าสีเขียวออกแล้วสีเหลืองมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เย้ เข้าไปแล้วสองประตูต่อศูนย์
แล้วเข้าไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์
นะตอนนี้สีเหลืองเข้าไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะ
ตอนนี้น้องดาวก็นำอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้โอ้โห
เอาออกได้ครับเอาออกได้หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกโอเค
เดี๋ยวเราต้องดูสายพี่ลีแป๊บนึงพี่ลีโทรมาครับ
สีเหลืองสีเหลืองอยู่ไหนแล้ว
สวัสดีค่ะผมหนึ่งกับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่นะคะวันนี้หนูมาเชียร์พี่ที่ เล่นกีฬาสีนะคะวันนี้พี่เล่น <coughs> กับการเล่นกีฬาสี
อ๋อคือของน้องไฟแดงเล่นไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นของรุ่นพี่วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะเมื่อวานเขาไปแข่งที่สนามเทศบาลเนาะวันนี้เขากลับมาแข่งที่โรงเรียนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีกีฬาอะไรกันบ้างนะน้องไฟแดงเนาะ โอเค โอ้นี่คือกีฬาซุปเปอร์แมนนะครับเรามาดูกันดีกว่าครับนี่ วิ่งไปแล้วนะครับตอนนี้สีฟ้าวิ่งไปแล้ว โอ้นี่กองเชียร์ครับโอ้ เอ้ถอดกางเกงนะครับกีฬาซุปเปอร์แมนนะครับ ใครใส่ได้ก่อนชนะโอเคไปแล้วสีฟ้าวิ่งไปแล้ววิ่งโอ้โหวิ่งไปแล้วตอนนี้สีฟ้ากับสีแดงสูสีมากวิ่งแล้วโอ้เข้าโค้งไปแล้ว
วิ่งนะคะวิ่งไม่ต้อง
วิ่งอ๋อจะล้มจะล้มจะล้มหรือไม่ล้มโอ้ไม่ล้มนะครับ
วิ่ง
ก็ต้องถอดกางเกงถอดกางเกงครับ
วิ่งเลย
ใส่ถอดกางเกงให้ไปแล้วให้เพื่อนต่อ เพื่อนก็ต้องรีบนะครับตอนนี้สีฟ้ายังนำอยู่สีแดงนำไปแล้วตอนนี้ครับสีแดงนำไปแล้วสีฟ้ายังใส่ไม่เรียบร้อยนะครับ
ถือด้วยนักเรียนกางเกงในนะถือด้วยด้วยลูกดึงกางเกงในขึ้นมาเดินเดินเออ
โอเค โอ้
เร็ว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 
ตอนนี้สีแดงนำไปแล้วนะครับสีแดงสีฟ้าก็ต้องรีบนะครับตอนนี้ โอ้สีเขียวก็เร็วครับตอนนี้ อันนี้สีแดงนำอยู่ครับตอนนี้สีแดงนำอยู่
อ่าช้าตรงที่ใส่กางเกงในนี่แหละนะคะ
สีเหลืองมาแล้วตอนนี้สีเหลือง อ้าวสีฟ้าเป็นที่สามนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับ
จะเอาไซส์ใหญ่ไปเดี๋ยวมันก็หลวมไงอ่าไม่ได้ฉะนั้นก็ต้องเอาไซส์
ตอนนี้
พอดีพอดี
สีแดงกำลังนำครับสีแดง สีแดงยังใส่ใช้อยู่ตอนนี้อยู่ที่สีเขียวสีเหลือง
ตอนนี้สีเขียว
สีเหลืองใส่อย่าเสร็จแล้ว
สีเขียวเหลือสองไอ้เหลือเท่าไหร่เหลืออีกกี่คน
เอานะ เอาใส่ขาเดียวกันไปแล้วเมื่อกี้
สีแดง
เอาเร็วเอาเร็วเอาตอนนี้สีเหลืองเอาสีฟ้าโอ้โหวิ่งวิ่งเร็วมากครับตอนนี้ก็โค้งก็โอ้โหตอนนี้ อยู่ที่ใส่กางเกง <laughs> ติดกางเกงเลย
กางเกงยีน ใส่ยีนไว้นะอ่านะคะ สูสีกันอยู่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ใครใส่กางเกงในได้เร็วกว่ากันครับตอนนี้โอ้
สี่คนสี่
สีเหลืองนำไปอีกแล้วครับตอนนี้อ้าวสีฟ้าตีตื้นขึ้นมา
อ่าตอนนี้ฟ้าเหลือสามฟ้าเหลือสามเขียวเหลือสาม
วิ่งกันมาแล้วโอ้โหตอนนี้นะครับโอ้โห โอ้โห
เขียวเหลือสาม
แดงเหลือสามนะคะนะคะ
ตอนนี้แข่งกันแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ใครใส่ได้เร็วกว่ากันโอ้โหสีฟ้าใส่แล้วโอ้โหรอบนี้สีฟ้าใส่เร็วมากโอ้โหวิ่งเข้ามานำคนเดียวเฮ้ยอย่าขวางกล้องอย่าขวางกล้องเอ
ฟ้าฟ้าเหลือสอง้
ย ตอนนี้สีฟ้านำโด่ง
โอ้โหนี่ก็ช้ากับการใส่
สีฟ้านำโด่ง
นะคะกางเกงในใช้ไหลตามไหมใส่หรือเปล่า ถอดยากเหลือเกิน
โอ้โห
อ่าวิ่งนะคะวิ่ง
อ่าใส่เกงในวิ่งแล้วโอ้โอ้ วิ่งกันไปแล้วตอนนี้ครับ
สีฟ้าเหลือหนึ่งคนแล้ว
สีฟ้าเหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้วสีฟ้า
ฟ้าคนสุดท้ายแล้วนะคะ อ่าเหลือหนึ่งคนแล้วสีฟ้านะคะ
สีฟ้าจะได้แชมป์หรือเปล่าครับเราดูครับ
แดงก็เหลืออีกคนหนึ่ง
อ้าว อ้าวสีฟ้าคนสุดท้ายไปแล้วโอ้โหวิ่งแล้วครับ สีเขียวครับตอนนี้โอ้ สีฟ้าได้แชมป์ไปแล้วครับตอนนี้
ชนะค่ะ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเมื่อกี้สีสี สีไหนชนะสีไหนชนะเมื่อกี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะโอ้เธอหวานเจี๊ยบเอาหนึ่งสองสาม เดี๋ยวถ้าถ้าทีมไหนชนะเราจะให้พูดแบบนี้เนาะโอเคนะพี่ฟีนโอเคไหม วิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนะครับตอนนี้
อาวิ่งผลัดซุปเปอร์แมน
ตอนนี้สีฟ้ากับสีสีแดงนำครับตอนนี้
ระดับสามสี่
สีแดงนำไปแล้วครับตอนนี้อยู่ที่การเปลี่ยนกางเกงครับเหมือนเดิมครับไอ้นี่เป็นของปสามปสี่ครับ ต้องนั่งใส่ครับถึงจะได้เร็วครับต้องนั่งใส่ครับถ้ายืนใส่ช้านี่บอกแล้วเคล็ดลับต้องนั่งใส่ครับนี่วิ่งแล้วไปเลย เนี่ยตอนนี้สีแดงนำอยู่กับสีเหลืองนะครับ สีฟ้าเอ้ามีการลื่นล้มนะครับโอ้โหมองไม่ทันเมื่อกี้ครับ
ระวังระวังนะคะนักเรียนวิ่งระวังวิ่งระมัดระวังด้วยนะคะหล่นและเจ็บนะ
เนี่ยอยู่ที่การใส่กางเกงในกันครับตอนนี้สีเหลืองนำไปแล้วสีเหลือง โอ้สีเหลืองมีโอกาสลุ้นครับตอนนี้ จะเป็นวิ่งผลัดซุปเปอร์แมน อ่าผสมนะครับชายและหญิงนะครับตอนนี้อยู่ที่การเปลี่ยนกางเกงในครับ
การถุงเท้านะ จะต้องจับเป็นถุงเท้า รุ่นที่มี
นี่เอาสีเขียวตอนนี้สีเขียวขึ้นนำอีกแล้ว
ปุ่ม มันจะได้วิ่งถึงจะไม่ล้ม
สีฟ้ากับสีแดงวิ่งอยู่โอ้โห โอ้โหตอนนี้สีเขียวนำอยู่ เนี่ยเอาโอ้โหสีฟ้าตามมาติดๆครับ ตอนนี้อยู่ที่การถอดกางเกงใส่กางเกงในกัน เนี่ยกางเกงช้าโอ้โหลีลาเลือกกางเกงหน้าหลังอยู่อีกนะครับตอนนี้ไม่ต้องดูหน้าหลังแล้วครับตอนนี้สีเขียวนอกรอบไปแล้วนะครับตอนนี้
สีแดงเหลือสามคนเอ้า ตอนนี้นะเหลือสีละสองคนแล้ว ตอนนี้สีเหลืองเหลือน้อยกว่าเพื่อนนะครับสีเหลืองเหลือคนเดียวนะครับ ตอนนี้ สีเหลืองกำลังจะได้แชมป์นะครับเรามาดูสีเหลืองเหลือคนเดียวนะครับในขณะที่สีฟ้าตามที่สองมาติดๆนะครับตอนนี้ นี่ครับโอ้โหอันนี้นะครับเหลืองไปแล้วคนสุดท้ายนะครับตอนนี้สีฟ้ายังอยู่
เหลืองนะคะ สีเหลือง
สีเหลืองได้แชมป์ครับโอ้โหนี่ตอนนี้นะครับคูกี้สีฟ้ามาแล้วสีฟ้าใส่กางเกงในไข่ยังโผล่นะครับใส่แบบนี้ <laughs> สีฟ้า
เขียวกับแดงนะตอนนี้กำลัง
สีฟ้าสีฟ้ามีโอกาสที่สองสีฟ้า
ได้อยู่
ที่สองไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้ใครชนะเมื่อกี้ใครชนะ สีเหลืองโอเคงั้นเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะหนึ่งสองสาม โอเค ตอนนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตซอลปปสามปสี่หรือว่าปสี่อย่างเดียว
ปสามปสี่
ปสามปสี่นะครับฟุตซอลนะครับ เมื่อกี้ปหนึ่งปสองนี่ก็เราก็มาอยู่ในรอบคัดเลือกนะครับ <coughs> ตอนนี้นายประตูก็ต้องใส่ถุงมือกันก่อนครับเดี๋ยวฟุตบอลก็จะเล่นแล้วตอนนี้จะเที่ยงแล้วนะครับแดดร้อนมากครับ โอ้โหมงได้นะครับ
ไปแล้ว
ตอนนี้โอ้สีเขียวบุบยิงสีเขียว บอลอยู่ที่สีเขียวโอ้โหล็อก โอ้ โอ้ยบอลบอลยังอยู่ยังอยู่สีเขียวโอ้สีเขียวเลยดิยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงประตูครับ เปิดขึ้นมามงสกัดไว้ได้สีฟ้ายังเบียดกันอยู่เตะไม่โดน บอลเป็นของสีฟ้าสีฟ้าจิ้มมาสีฟ้าตัวเล็กตัวเล็กเลี้ยงมาโอ้โหตัวเล็กส่งบอลให้เพื่อน
เหนียวมากๆเลย
เตะโอ้โหสกัดลูกนี้เป็นของสีฟ้าครับลูกนี้ เปิดขึ้นมาให้เพื่อนโอ้โหได้ไปแล้วลากไปแล้วลากแล้วดึงโอ้โหไม่ผ่านนะครับ
อ่า
โอ้โหสีเขียวคล่องมากลากขึ้นมาอีกทีไม่ผ่านนะครับลูกนี้ยังยังคึกคักคึกคักอยู่ ออกไปแล้วครับ
โอ้อะไร
ไปแล้วครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้
ตอนนี้
ลูกนี้นะประตูมองไม่เห็นนะครับ
บอลไลจะมาวจะนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์นะคะ อ่าสีฟ้าเปลี่ยน
อ๋อได้แล้วที่ลูกนี้ล็อกขึ้นมาล็อกขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมาเลี้ยงขึ้นมายิงยิงไม่ได้โอ้โหจับบอลไม่ติดนะครับโอ้โห ลูกนี้ถ้าได้นะครับมันมีหวังนะครับโอ้โหโค้ชน่าเครียดไปเลยครับ ประตูเคลี้ยงขึ้นมาครับ บอลยังอยู่ที่สีเขียวเอาสีฟ้าแต่บอลได้โอ้โหสีฟ้าคนนี้เล่นบอลดีนะครับคนตัวเล็กแต่ตัวเล็กนิดนึงนะครับ ตอนนี้สีฟ้าลุ้นนะครับว่าจะตีไข่แตกได้ตอนไหนนะครับแต่สีเขียวก็ต้องการประตูที่สามเพื่อที่จะหนีห่างนะครับ ยิงมาเลยลูกนี้โอ้โหสกัดออกไปได้นะครับลูกนี้ เป็นลูกคอร์เนอร์นะครับ มาแล้วครับสีฟ้าครับตัวเล็กแต่เจ๋ว
ไปลูก
โอ้โหพลิก
แต่ละพุทเต้ที่อยู่
โอ้โหส่งให้เพื่อนเข้ากลาง โอ้โหหมดเวลาครับสีเขียวชนะไปแล้วนะครับโอ้โห
ประตูต่อศูนย์
เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอเชียร์เชียร์อย่างเดียว
ใช่
แล้วพี่พินไม่เล่นกีฬามั้งเหรอ
เล่นเล่นที่ที่แข่งเดียว
แล้วเล่นเมื่อไหร่ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้
อ๋อ
แต่ว่าคนที่เล่นอะไรนะ อีสปอร์ตใช่ไหมชิลมากเลยอ่ะเห็นไปนั่งเล่นเห็นยิ้มสบายแฉ่ง
เมื่อกี้น้องฟิดดาวเล่นอยู่ไม่รู้ชนะหรือแพ้เมื่อกี้
ใช่ใช่พี่ดาวเล่น
ตอนที่ป้าป้ามาตอนนั้นน้องฟิดดาวนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ
สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองกับสี
สีเหลืองกับ สีแดงรู้สึก
อ๋อใช่เพราะว่า
เพราะว่าสีฟ้าชนะสีเขียวไปแล้ว
สีเขียวกับ
บาชิตบาชิตเป็นคนเล่นสีเขียวไอ้สีฟ้า
ใช่บาชิตบาชิตกับมาเฮดคนเล่น
โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เขาก็เตะฟุตบอลกันอยู่เดี๋ยวเราไปดูฟุตบอลกันต่อดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งกับเพื่อนก่อนบ๊ายบาย
อะไรนะครับ
ไปนั่งกับเพื่อน
อ๋อโอเคค่ะ อ๋อนี่ครับโค้ชสีเหลืองนะครับเมื่อกี้สีเหลืองนำไปแล้วครับผมเป็นยังไงบ้างโค้ชคิดว่าวันนี้สีเหลืองจะชนะกี่กี่ลูกครับ
ครับ หนึ่งลูกพอ
หนึ่งลูกไม่พอครับโค้ชครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโค้ชตีเสมอได้ลูกหนึ่งเนี่ย
ห้าสิบลูกครับ
ห้าสิบลูกยิงมากไปหรือเปล่าครับโค้ชครับ สีเหลืองยิงลูกนี้โอ้โหหน้าประตูรับไว้ได้ครับโอ้โหดูกองเชียร์กองเชียร์โอ้โหตบมือหน้าประตูครับ หน้าประตูส่งลูกนี้ส่งให้เพื่อนส่งเข้ากลางมาสีแดงเล่นบอลหนึ่งจังหวะสองจังหวะบอลยังอยู่ที่กลางสนามประตูหน้าประตู
ในสนามที่หนึ่งตอนนี้นะคะเป็นการแข่งขันของ
สีเขียวสีเหลืองยิง
เอ่อใช้เอา เข้าประตูไปแล้วค่ะตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะ
สามประตูต่อศูนย์
สามประตูต่อศูนย์ โอ้โหสีเหลืองนำไปถึงสามประตูต่อศูนย์เลยค่ะ
โอ้โห
เปิดลูกนี้นะประตูเซฟไม่ได้ครับลูกนี้บอลยังเป็นของสีเหลืองอยู่สีเหลืองล็อกไปไอ้ตัวเล็กจับบอลล็อกโอ้โหยังไม่บอลยังบอลส่งให้เพื่อนโอ้โหล็อกหลังขาตัวนี้ส่งขึ้นหลังส่งขึ้นหลังให้เพื่อนอ๋อบอลส่งออกข้างจับบอลรวบโอ้โหบอลยังเป็นของสีเหลืองอยู่ออกไปแล้วกรรมการบอกกันลูกนี้ สีแดง หมดเวลาครับโอ้โหสีเหลืองได้เข้าไปยิงกับสีเขียวครับโอ้โห
ตอนนี้เราก็มาดูกีฬาในร่มนะครับกีฬาเบโตเบตองครับ
สนุกครับเล่นแล้วสนุกมีความสุขครับไม่เครียด
อ๋อ อ๋อไม่เครียดนะครับ
เออเล่นแล้วไม่จน
เล่นเล่นเล่นอะไรครับ
เปตองเปตองครับครับ
<laughs>
ไม่ใช่สร้างบ้านครับ
อ๋อ ตอนนี้สี
อ่าต่อต่อสีฟ้ากับ
นี่เพิ่งเล่นนะฮะสีไหนน้ำอยู่ครับผม
สีฟ้ากับสีเหลืองครับ
อ๋อ
อ่า
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนสีเหลืองเข้ามา เหลืองเข้ามาหมดแล้วเหลืองออกสีฟ้าทำคะแนน สีฟ้าทำคะแนนได้แล้วหนึ่งแต้ม ยัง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 ไม่ได้ต่อต่อ สองโอเคได้สอง
โอ้สามคะแนนเลย
สาม สี่
ไอ้เหลือ
หมดแล้วยังอ่ะอย่าเพิ่งเข้าออกก่อน หนึ่ง ออกมาจากแพ้เลยนะออกก่อนออกออกออก
ออกก่อนออกก่อนออกก่อนนักกีฬา
สอง สาม สี่สี่ลูกครับ โอเคสี่ลูกสีฟ้า รับลูก สี่ห้า
กี่คะแนนนี่กี่คะแนนเขาเอากี่คะแนน
อ่าอ่า
เอาเขาเอากี่คะแนนเอากี่คะแนน
สองต่อ
เอาเก้าคะแนนใช่ไหมโอเค มาดูกองเชียร์นะครับตอนนี้กองเชียร์เยอะมากครับขนาดอุสตะยังมาเชียร์เลยครับผมเป็นไงบ้างครับ
ครับสนุกดีครับ
สนุกดีเลยครับ
ครับผม
นั่งดูหรือนั่งหลับครับ
นั่งหลับครับ
<laughs> แล้วจะสนุกได้ไงครับผม
สนุกในใจ
<laughs> อ๋อสนุกในใจนะครับ โอ้ตอนนี้
ต่อต่อ
สีเหลืองอยู่ใกล้แกนนะครับมีการยิงโอ้ยิงไม่โดนนะครับตรงนี้
ต่อ ต่อต่อ
แต่คนนี้ยิงไม่โดนก็
ต่อ
โอ้โหไม่โดนนะครับ
สีฟ้าเร็ว
อ้าว เก่งไหนครับคุณครูครับ โอ้ตอนนี้สีเหลืองครับสีเหลือง นี่สีเหลืองนำไปแล้วครับตอนนี้
ที่มันลำบากตอนที่ใส่กางเกงใน มันลำบากตรงนี้จริงๆ
นี่นะ มาแล้วโอ้กางเกงในหลุดกางเกงในหลุด
ไม่หลุดค่ะ
กางเกงในหลุดครับตอนนี้ครับ
ใจให้สูงๆหน่อยลูกเอ้ย เกงในหลุด
สีฟ้าครับสีฟ้าตอนนี้สีฟ้าสี เหลือง สีเหลืองนำอยู่นะครับสีแดง สีแดงรั้งท้ายนะครับตอนนี้ ถอดกางเกงอยู่ที่การใส่กางเกงไงกันครับ นี่คือกีฬายอดฮิตของโรงเรียนนะครับกีฬาวิ่งผลัดซุปเปอร์แมนนี่นะวิ่งกันแล้วนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วตอนนี้ สีเหลืองนำอยู่นะครับสีเหลืองนำอยู่ อ่าอยู่ที่การใส่กางเกงนะครับใครจะใส่ได้ก่อนสีฟ้าสีเหลืองเอามาพร้อมกันเลยครับสีเหลืองกับสีฟ้าครับ
สีฟ้า
โอ้ตอนนี้สีฟ้าเข้าโค้งไปสีเหลืองนำไปแล้วตีคู่กันไปครับโอ้โหตอนนี้ สีแดงยังไม่ได้เสร็จนะครับตอนนี้โอ้โห
สีเขียวเหลือสามเหมือนกัน แดงเหลือ เร็วเร็วเร็ว
ตอนนี้สีแล้วสามแล้วครับตอนนี้สีฟ้าใส่ได้ก่อนครับโอ้โหสีฟ้าวิ่งมาแล้ว
สีแดง
สีเหลือง เหลืองแซงแล้วโอ้โหฟ้าไปแล้วไปแล้วฟ้ากับเหลืองตอนนี้ครับตอนนี้ ลุ้นฟ้ากับเหลืองครับตอนนี้อยู่ที่ใครใส่กางเกงในได้เร็วกว่ากันครับ สีฟ้าใส่ได้ก่อนครับตอนนี้โอ้โหสีฟ้าสีฟ้านำแล้ว สีฟ้านำโอ้โหไปสีฟ้ากับสีเหลืองตอนนี้อยู่คนสุดท้ายอยู่คนสุดท้าย
มาจะพักก็ตรงที่ใส่กางเกงในนะคะเขียว
สีเหลือง อยู่ที่ใส่กางเกงในครับ อยู่ที่ใส่กางเกงในดูใครใส่ได้ก่อนโอ้โหติดติดติดเอ้าสีฟ้าเอ้าสีฟ้ากับสีเหลืองตอนนี้ สีฟ้ากับสีเหลืองดูใครเข้าขึ้นกันก่อน โอ้ สีฟ้านะครับ
อ่าเร็วๆค่ะสุดท้ายอ่าเชียร์เลยค่ะเขียว อะไรนะคะแสดงฟ้ากับเหลืองอะไรก่อนคะ
ฟ้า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 
ฟ้าก่อน
โอ้สีแดงครับสีแดงคนสุดท้ายนะครับโอ้โห งั้นเรามาพูดพร้อมกันว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะหนึ่งสองสาม โอเค โอเคพี่ฟีนตอนนี้โอ้แดดแดด แดดร้อนมากเลยนะทำให้มืดนิดนึงเนาะตอนนี้ก็เป็นอะไรครับพี่ฟีนครับช่วงนี้
ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยง
เป็นเวลาพักเที่ยงเนาะตอนนี้ก็ทุกคนก็เข้าไปกินจะมากินข้าวที่โรงอาหารกันใช่ไหม อ๋อแล้วเล่นอะไรนี่ทำไมเหงื่อแตกขนาดนี้
แบดมินตันครับ
เล่นตรงไหนแบดมินตันไม่เห็นเลย
สนามสอง
อ๋อสนามสองไม่ได้ไปดูเลยสนามโน้นมัวแต่ดูอยู่ตรงนี้
ได้
เดี๋ยวมีอะไรอีกตอนเย็นมีอะไรอีกตอนบ่าย
ชิงชิงครับ
ชิงแบดมินตันเหรอได้เข้าชิงใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเชียร์
ครับ
โอ้เดี๋ยวถ้าชนะเดี๋ยวมาคุยต่อทีมเชียร์ได้พูดต่อหวานเจี๊ยบเปล่า อย่าลืมนะถ้าพวกเราชนะกองเชียร์เนี่ยจะได้พูดคำว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> ใช่ไหมพี่ฟินได้พูดไปกี่รอบแล้ววันนี้ได้พูดไปกี่รอบแล้วสองเหรองั้นเดี๋ยวต้องชนะเยอะๆนะจะได้พูดเยอะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงบ่ายเนาะโอเคไปกินข้าวกันก่อนไปเลยครับบ๊ายบาย